อ่ะแล้วเขาบอกผมพากย์ผมก็มาพากย์เข้าไปนะเปิดเรื่องด้วยการดึงเทปขึ้นไปก่อนเลยดึงหน้าของเรานี่ดึงไปอย่างนี้อ่าหน้าเรียวยาวเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาไอ้ตบแป้งอ่าตบให้มันทั่วหน้าตบที่คางด้วยนะแล้วก็มาตบที่คออ้าวตบที่คอต่อนี่ตบเข้าไปแล้วก็แปรงพู่กันของเราเนี่ยมาเฉดหน้าเฉดคางของเราเฉดเข้าไปอย่างเงี้ยนี่เฉดซ้ายเฉดขวาอ่าเฉดคางเสร็จเฉดหัวต่อเฉดจมูกต่ออีกอ่านี่ไงล่ะหน้าขาวเชียวอ่าแล้วก็มาเขียนคิ้วของเรานี่เป็นสีดำนี่นะอ่าเติมคิ้วของเราเข้าไปเข้มเชียวละนี่เข้มอย่างนี้เลยนี่เข้มเข้าไปเติมเข้าไปอีกข้างหนึ่งสีดำด้วยไม่ใช่อันนี้เป็นสีขาวนะเติมเป็นสีขาวอ่าแล้วก็มาเขียนหัวตาเขียนหัวตาของเราเสร็จนี่เขียนไปก่อนเขียนไปอ่ายังนะยังไม่เสร็จอันนี้อ่าแล้วก็มาปัดปัดที่หางตาของเราด้านนี้อ่าปัดเข้าไปอ่าแล้วก็เติมสีซะหน่อยนี่อืมจริงจังมากอืมตั้งใจสุดๆอ่านี่อย่างงี้เสร็จอืมก็ขอเพิ่มซะหน่อยนี่ขอเพิ่มตรงนี้อืมแล้วก็มาปัดที่จากปลายจมูกต่อนี่แล้วก็มาเขียนหัวตานี่ตรงนี้เป็นสีขาวอ่าตั้งใจเขียนนี่เขียนเข้าไปที่หัวตาด้วยอ่าเนี่ยมันยังไม่สวยไงเห็นไหมนี่ค่อยๆเสร็จปุ๊บเราเขียนที่หางตาอ่าต่อที่หางตาเสร็จเอามาเติมเพิ่มที่คิ้วซะหน่อยเพิ่มที่คิ้วเสร็จปุ๊บอ่าแล้วมาขนตาล่างค่อยๆมันจงเขียนเข้าไปนะขนตาล่างนี่แบบนี้เออเสร็จปุ๊บแล้วมาเขียนที่หัวตาเพิ่มซะหน่อยนี่อีกฝั่งด้วยนะนี่ตรงนี้ปาดเข้าไปปาดเข้าไปอืมตั้งใจปาดสดๆอ่าปาดไปเสร็จปุ๊บอ่ามาเขียนขนตาล่างอีกฝั่งหนึ่งนี่อ่าแล้วก็มาทัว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 ถูถูไถไถหน่อยนะนี่ถูถูไถไถแล้วไงต่อถูถูไถไถอ่าเพิ่มหน่อยอ่าอ่าฟุตฟิตฟุตฟิตอย่างงี้เข้าไปนี่ฟุตฟิตฟุตฟิตอ่าแล้วมาต่อที่ปากอ่าเติมปากอ่าเติมข้างปากก่อนนะนี่ลงสีที่ข้างปากก่อนอ้าวเสร็จปุ๊บยังไงต่ออ่าลงสีข้างล่างเพิ่มด้วยอ่าคนละสีกันนะนี่อ่าก็มาเติมข้างบนนี่ให้มันเป็นปากกระจับอ่าปากกระจับกระจวยของเราเฮ้ยนี่ไงเท่จริงอ่าเสร็จปุ๊บนี่ฮะลุกเสร็จแล้วใส่วิกใส่อะไรเรียบร้อยอ่าจัดทรงผมซะหน่อยนี่ไงสุดหล่อของเรานี่นี่ลืมอะไรโอ้ลืมมีคนลืมลืมพ่นสเปรย์นี่พ่นเข้าไปกินตุตุอ้าวเสร็จแล้วเราก็มาลุยข้างนอกกันเพื่อที่มาถ่ายรูปกันยังไงล่ะ